สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง 90 Min Channel เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ ห่างหายไปประมาณสักอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าติดงานนะครับผมงานช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะก็ต้องขออภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับ ในช่องของ 90 Min Channel นะครับก็จะเป็นบอลเต็งบอลเดี่ยวนะครับสำหรับวันนี้ก็จะพาไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เจอกับ เชลซีนะครับเชลซีไปเยือนนะครับผม ไปเยือนนะก็ต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางฝั่งของเชลซีเล่นในบ้านของตัวเองก็ชนะวูฟแฮมตันไป2-0นะครับจากสถิติที่เจอกันมา10เกมนะครับ เป็นทางฝั่งของเชลซีชนะ7เสมอ1แพ้2 6เกมล่าสุดทั้งเหย้าและเยือนแล้วก็ทุกรายการของวูฟแฮมตันนะครับชนะ2เสมอ1แพ้3ส่วนเชลซีชนะ3เสมอ2แพ้1เดี๋ยวเราไปดูเกมของวูฟแฮมตันกันนะครับซึ่ง2เกมล่าสุดนะครับทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ ก็นัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองก็แพ้กับแอสตันวิลล่าไปนะครับ0-1นะครับส่วนนัดก่อนหน้านั้นนะครับไปเยือนลิเวอร์พูลก็แพ้ไป0-4นะครับ นัดนี้เขาเล่นในบ้านนะครับผม5เกมกับการเล่นในบ้านของวูฟแฮมตันชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับถือว่าได้ร่วมนะครับวูฟแฮมตันนะถือว่ายังโอเคอยู่นะสำหรับเกมในบ้านนะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะแพ้ให้กับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งนะครับวูฟแฮมตันเนี่ยก็ประสบ จะบอกยังไง ขาดกองหน้านะครับผมตอนนี้คิมิเนสนะครับเพิ่งได้ผ่าตัดนะครับที่กะโหลกนะครับก็ ดูแล้วนะครับผมน่าจะอีกหลายเดือนกว่าจะกลับมานะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันสำหรับวูฟนะครับกับ การที่จะ ยิงประตูนะครับผม นัดหน้านะครับวูฟแฮมตันนะครับจะไปเยือนเบอร์ลี่นะครับไปดูฝั่งของเชลซีกันบ้างนะครับนัดล่าสุดก็พลิกความคาดหมายเหมือนกันไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับ ที่ กูดิสันพาร์คนะครับก็แพ้ไป0-1นะครับ5เกมล่าสุดกับการไปเยือนทุกรายการของเชลซีชนะ4แพ้1นะครับถือว่าโดยรวมทุกรายการของเชลซีกับการไปเยือนเนี่ยทำได้ดีกับเกมเยือนนะครับเพียงแต่ว่านัดล่าสุด พลาดท่าไปเองนะครับสำหรับเชลซีนะแพ้ให้กับเอเวอร์ตันไป นัดหน้าเชลซีจะต้องต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับ ซึ่งนัดนี้นะครับผมทางฝั่งของ เชลซีนะครับผม ก็ดูจากตัวผู้เล่นนะก็จะใช้ แทมมี่อับราฮัมกับโอลิเวอร์ ชิรูนะครับผมโอลิเวอร์ชิรูนะ ก็จะเป็นกองหน้าคู่นะครับ ส่วนตารางนะครับผมนะเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับ เตะไปแล้ว 12 เกมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 5 นะครับมีอยู่ 17 แต้ม ส่วนเชลซีอยู่อันดับที่ 5 นะครับผมมีเตะไปแล้ว 12 เกมนะครับชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 2 มีอยู่ 22 แต้มอยู่อันดับ 5 ของตารางนะครับ เชื่อว่าวันนี้นะครับตัวผู้เล่นหรือว่าเทคนิคต่างๆอะไรเนี่ยทางฝั่งของเชลซีดูดีกว่านะครับผมคู่นี้นะครับผมบอลเต็งบอลเดี่ยววันนี้เลือกเชียร์ไปที่ เชลซีนะครับผมส่วนสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม